สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะมาทำเต้าหู้ไข่นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะเวลาจะทำเต้าหู้ไข่นะคะ ก็จะมีไข่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้แบบสำเร็จนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ไข่5ลูกนะคะ ไข่5ลูกแล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะ 300 ml หรือจะให้ง่ายๆก็คือว่าไข่ครึ่งหนึ่งน้ำเต้าหู้ครึ่งหนึ่งอะค่ะนะคะ เสร็จปุ๊บอันนี้ฟักทองแหม่มจะใส่ไปในน้ำเต้าหู้แล้วก็ปั่นเขาออกมานะคะ พอดีแหม่มอยากให้มันสีสวยๆ ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แหม่มทำเล่นๆของแหม่มเฉยๆ ใช้แค่2ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำเต้าหู้นะคะ ที่ผสมฟักทอง ก็เอามาผสมกันเพราะว่าเดี๋ยวแหม่มจะกรองอีกครั้งหนึ่งไข่จะได้ออกมาเนียนๆนะคะ ผสมกันแล้ว แล้วก็กรอง ในตะแกรงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใส่เกลือนะคะแหม่มใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ตั้งซึ้งนะคะ ตั้งซึ้งให้เดือด พอเดือดแล้วก็เบาไฟให้อ่อนที่สุดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เคสนะคะ อันนี้มันทนความร้อนได้นะคะของแหม่ม นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา ใช้เลือกฝาที่มีรูระบายด้วยนะคะ หน้าเขาจะได้เนียนค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนะคะ หลังจากที่แหม่มพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาคว่ำเลยนะคะ นี่ กล่องพลาสติกแบบนี้ถ้าสำหรับที่ทนความร้อนนะคะ มันจะร่อนออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ยุ่งยาก แล้วเราอยากจะทำเป็นกลมๆ หรืออยากจะหั่นเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ ก็ตามแต่ที่เราจะสะดวกนะคะ แบบนี้นะคะ ทำเป็น ลูกๆยังไงดี เป็นลูกๆแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะ ก็ดูว่าจะทำเป็นนี้นะคะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ตามที่เราต้องการนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ถ้าหนาไปหนาไปแล้วก็ผ่าครึ่ง นี่ก็ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย
ไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเหมือนทำเป็นกลมๆนะคะ วิธีทำไม่ยากเนาะลองไปทำดูกันค่ะ